เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำนะครับการทำสีตัว เอ็ม เอฟ ศูนย์ ศูนย์ สี่ Optimus นะครับก็เดี๋ยวจะบอกทีละขั้นตอนนะครับว่าทำยังไงบ้างนะฮะ จุดแรกเลยนะครับที่ผมแก้เนี่ยจะเป็นชิ้นข้างลำตัวตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นผมเรียกว่ากล้ามท้องนะชิ้นข้างลำตัวตรงนี้นะครับมันจะเป็นชิ้นยางนะครับคือ Optimus ตัวนี้มันสามารถดึงได้ทุกชิ้นนะเขาใช้ใช้การประกอบแบบไม่ได้ลงกาวนะรู้สึกจะลงกาวมาแค่ตรงส่วนตรงนี้นะฮะตรงนี้จะดึงยากนิดนึงนะครับมันสามารถดึงได้ทุกชิ้นส่วนเลยแขนอะไรพวกนี้ก็ดึงได้นะครับหัวไหล่อะไรก็ดึงได้นะฮะผมก็ดึงชิ้นสองชิ้นนี้ออกมานะครับคือจุดเริ่มต้นในการที่ผมจะแก้ตัวนี้ผมมีคอมเมนต์มานะครับในในคลิปรีวิวน่าจะเป็นคลิปรีวิวนะคอมเมนต์เขาบอกว่าเขาแก้โดยการ ดึงสองชิ้นนี้มาแล้วมันจะมีเดือยอยู่เขาตัดเดือยออกนะครับให้มันสั้นลงก็สามารถที่จะทำให้สองชิ้นนี้มันเข้าลึกขึ้นนะครับสนิทมากขึ้นอันนี้ต้องขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะครับเป็นคนจุดประกายนะครับซึ่งมันทำง่ายมากๆนะครับแค่ดึงออกมาแล้วตัดออกนะครับใช้ผมใช้อันไหนตัดนะครับมันเป็นชิ้นยางนะครับมันก็ตัดออกง่ายแต่ว่าอย่าตัดเข้าไปลึกนะครับเดี๋ยวมันจะไม่มี <laughs> ไม่มีเดือยเสียบนะครับคือตัดออกมาประมาณมิลมิลกว่าๆครับมิลสองมิลประมาณนี้แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับแล้วมันก็สามารถประกบตรงช่วงท้องเนี่ยนะครับเดี๋ยวก่อนนะกล้องมันโฟกัสไหม ประกบตรงช่วงท้องเนี่ยได้ลึกขึ้นนะครับแต่ว่าผมไม่ได้แค่ประกบอย่างเดียวนะผมลงกาวไว้บางๆด้วยเพื่อให้มันติดสนิทแบบนี้นะครับนี่ก็ดีขึ้นนะครับแล้วสองชิ้นเนี้ยนะครับที่เป็นชิ้นยางเนี่ยผมพ่นสีเงินเข้าไปใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าตอนดึงออกมาเนี่ยมันมีเป็นเศษสีติดนิ้วออกมาเข้าใจว่าสีน่าจะลอกนะครับก็จะเป็นจุดแรกนะครับที่ผมแก้ในตัวนี้นะครับก็ดูนะฮะมันจะสนิทนะครับแนบสนิทมากขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมตรงช่วงท้องตัวตอนมาเดิมๆเนี่ยคือจะเป็นช่องว่างชัดเจนมากนะครับสองข้างนี้นี่นะฮะอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมแก้นะครับก็จะเป็นในส่วนโล่นะครับโล่เนี่ยมาเดิมๆสีจากโรงงานเนี่ยมันจะเป็นคราบดำๆนะครับเลอะๆออกมาแบบดูไม่ค่อยโอเคนะครับผมก็เลยใช้เป็นทินเนอร์สูตร enamel นะครับผมเข้าใจว่าที่เขาเอามาทำคราบสีดำเนี่ยมันเป็นสีประเภทเดียวผมเรียกว่าสีแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจง่ายเป็นสีประเภทเดียวกับตัว panel line นะครับ panel line ที่เราใช้ตัดเส้นกันดั้มนะครับเพราะว่าผมลองใช้ตัวทินเนอร์สูตร enamel นะครับทินเนอร์สูตร enamel ก็จะเป็นของ ทามิยา เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับหรือว่าของยี่ห้อลาดิสนะที่ผมเคยใช้เขาจะมีขายอยู่นะครับเป็น enamel นะฮะก็สามารถเช็ดได้นะครับแต่ว่าอย่าชุบจนมันชุ่มนะครับเอาชุบ cotton bud หมาดๆแล้วก็ค่อยๆเช็ดนะฮะมันจะสามารถเช็ดคราบดำๆออกได้นะครับผมเคยใจร้อนนะใช้ใช้ทินเนอร์ enamel เนี่ยเช็ดไอตัวคราบของตัวหุ่นอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมไออันนี้คือผมพลาดมากนะครับใจร้อนเช็ดแบบชุ่มเลยนะครับพอทีเนี้ยพอทินเนอร์มันชุ่มปุ๊บมันไปไหลอยู่ตามซอกที่มันไม่มีผิวสีแบบนี้นะครับมันไปไหลโดนเนื้อพลาสติกโดยตรงเนี่ยนะครับประมาณสองวันเองพลาสติกแตกครับคือแตกเป็นละเอียด <laughs> แตกละเอียดเลยครับอันนั้นคือพลาดมากนะครับอันนี้คือเตือนนะอย่าใช้เยอะนะครับไอทินเนอร์ enamel เนี่ยเช็ดแบบหมาดๆนะครับเช็ดแบบอย่าให้มันเป็นคราบน้ำน้ำทินเนอร์ติดอะนะครับเช็ดหมาดๆอย่าอย่าไปใช้เยอะนะครับมันก็สามารถเช็ดพวกคราบพวกนี้เช็ดคราบได้ทั้งตัวนะคราบดำๆคราบอะไรที่มันทำมา กับตัวนี้นะครับสามารถใช้ทินเนอร์ enamel เช็ดได้แต่ว่าเช็ดอย่าให้เยอะนะครับจำไว้ว่าอย่าเยอะนะเพราะเยอะปุ๊บนะครับมีโอกาสที่มันจะไปขังแล้วก็ทำให้พลาสติกแตกนะครับพอเช็ดคราบอะไรหมดแล้วเนี่ยนะครับผมก็มีการทำสีไปนะครับทำสีเพิ่มแต่ว่าตัวนี้นะครับที่ถ่ายคลิปตอนนี้คือยังไม่เสร็จนะบางจุดยังมีเป็น panel line ตัดค้างอยู่เลยผมยังไม่ได้เช็ดออกเลยนะครับอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับผมจะลงสีอีกเอ่อประมาณสอง layer นะครับเนี่ยลงไป layer เดียวหนึ่ง layer แล้วนะครับแล้วก็จะมีเป็นเอ่อเป็นคราบนะครับเป็นคราบถลอกคราบอะไรอีกเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะทำต่อไปนะครับอันนี้คือทำไปเบื้องต้นนะครับในส่วนโล่นะครับน่าจะดูดีขึ้นนะครับดูดีกว่ามาเดิมๆจากโรงงานนะฮะอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมแก้ไปคือในส่วนของตรงหัวไหล่นะครับชิ้นหัวไหล่ของผมเนี่ยมาเดิมๆมาเป็นด่างๆเลยนะครับเป็นคราบที่มันดูแบบไม่ค่อยดีนะฮะแล้วก็เนื้อสีของชิ้นนี้นะครับไอชิ้นนี้มันเป็นวัสดุยางนะครับเนื้อสีของสีที่เขาเอามาเอามาพ่นเนี่ยผมรู้สึกว่าสีมันไม่ค่อยมีความเงานะครับผมก็พ่นใหม่เข้าไปเลยนะครับพ่นใช้สีเงินพ่นแต่ว่าในในความที่ใช้สีเงินพ่นเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้สนใจว่ามันจะเป็นสีเงินโทนเดียวกับตัวหุ่นไหมนะครับเนี่ยนะครับจริงๆมันไม่ใช่โทนนี้นะตอนพ่นใหม่ๆมันจะเป็นสีที่โดดมากนะครับผมก็แก้โดยการใช้สีเงินเนี่ยนะครับพ่นโครงเข้าไปนะครับพ่นผ่านๆพ่นให้มันดูกลมกลืนกันนะครับเนี่ยพ่นให้มันไป ให้มันดูมีมีโทนสีให้มันใกล้ๆกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่างสีที่เขารับงานที่มันแพงๆหรือว่าช่างสีเก่งๆเนี่ยเขาก็อาจจะแกะพ่นทั้งตัวแต่ผมไม่มีเวลาขนาดนั้นผมก็เลยใช้วิธีการเอาสีที่พ่นตรงนี้นะครับมาพ่นไล่นะครับพ่นตามตัวนะครับพ่นบางๆไม่ได้พ่นอัดนะพ่นบางๆให้มันดูโทนมันโทนไปในทิศทางเดียวกันประมาณนั้นนะครับพ่นหลายจุดเหมือนกันนะครับแต่ว่าพ่นบางๆนะครับทำให้สีมันแห้งเร็วและเสร็จเร็วอันนี้คือวิธีของผมนะแต่ว่าไม่แนะนำวิธีนี้มันเป็นวิธีที่มันดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับมันดูดูงานหยาบไปนิดนึงนะครับพอพ่นเสร็จเนี่ยนะครับตรงนี้มันจะดูชิ้นตรงนี้ใหม่ใช่ไหมผมก็พ่นไฮไลท์ตรงนี้ไปนิดนึงนะครับแล้วก็พ่นให้มันเป็นละอองนะครับละอองแบบอย่างเงี้ยนะครับให้มันดูมีอะไรอะไรนิดนึงแต่ว่าอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับมันเป็นการพ่นแค่ layer เดียวนะครับจริงๆจะมีทำค่าทำอะไรอีกนะครับตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับยังมีต้องต้องพ่นต่ออีกนะครับอันนี้คือในส่วนหัวไหล่ที่ผมแก้ไปแล้วก็ในส่วนมือมือก็แก้นะครับในส่วนมือเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดมือมันออกเขียวๆมันยังมีเป็นผิวของพลาสติกอยู่แล้วมันติดเขียวด้วยอันนี้ก็เห็นเห็นว่าตรงนี้ผมพ่นยังไม่ยังไม่เก็บงานไม่หมดจะเห็นเป็นพลาสติกเขียวๆอยู่ผมก็พ่นสีเงิน นะฮะพ่นสีเงินเข้าไปแก้นะครับก็เป็นสีเงินโทนเดียวกันนี่แหละนะครับเนี่ยพยายามใช้สีเงินตัวเดียวกันนะครับมันก็จะ สีโดยรวมของหุ่นก็จะเป็นสีโทนเดียวกันหมดนะครับเนี่ยมือนี้ผมก็แก้เข้าไปนะครับนี่ประมาณนี้ในส่วนของหัวไหล่นะครับแล้วก็มือนะฮะอีกจุดหนึ่งนะครับจะเป็นท่อไทเทเนียมนะฮะคือจริงๆท่อตรงนี้นะครับมันมันมันพ่นยากนะคือผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นสีอะไรกันแน่ไอ้ท่อตรงนี้นะครับคือผมไปดูท่อเนี่ยตัวอย่างสีของงานพามวันเขาเป็นสีเงินแล้วก็จะเป็นสี คล้ายๆใช้ clear clear blue ที่มันเป็น มันมีสีอยู่ยี่ห้อหนึ่งอ่ะเขาใช้ชื่อว่าเป็น Clear Blue Sky นะครับมันจะเป็นโทนเนี้ยนะครับคือเข้าใจว่าอันนั้นคืองาน Prime One นะเข้าใจว่ามันเป็นพ่นสีเงินใช่ไหมเป็นสีเงินเงาๆแล้วก็จะเป็น Clear Blue Sky แล้วก็สีมันจะมีสีเหลือบๆสีน้ำเงินเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นสีที่สะท้อนจากสีชิ้นนี้นะครับผมก็เลยพ่นแบบประมาณนี้เห็นไหมมันจะมี รู้จักท่อไทเทเนียมใช่ไหมมันจะเป็นสีแบบประมาณนี้สีลุ้งๆหน่อยนะครับแล้วก็ มันพ่นยาก <laughs> เข้าใจว่าพ่นยากผมก็พ่นไม่ค่อยเนียนหรอกก็แก้มาประมาณนี้เพราะว่าท่อเดิมๆมาเนี่ยพ่นเป็นสีเงินแล้วก็ปากท่อดำๆหน่อยแค่นั้นเองนะครับอันนี้คือการพ่นที่ผมพ่นเพิ่มเข้าไปนะฮะในส่วนหน้าอกจุดนี้นะครับเป็นตาออโต้บอทนะครับผมใช้เป็นพู่กันแต้มเข้าไปนะครับใช้สี clear แดงนะครับค่อยๆแต้มเข้าไปก็จะเป็นโลโก้สีแดงแบบนี้นะครับอันนี้ทำไม่ยากนะครับแล้วก็ใช้เวลาน้อยหน่อย มาจุดหนึ่งนะครับในส่วนของหัวนะครับนี่พ่นเป็นสีเนมิซิสนะครับก็จริงๆเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะพ่นอะไรถึงขนาดนี้นะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลามานั่งบังพ่นอะไรนะครับพอดีผมจะลองพ่นสีในส่วนของมือนะครับอันนี้เป็นมือของ Hulkbuster นะครับเป็นงาน DLX นะฮะอันนี้เป็นของคนรู้จักผมนะครับเขาเขาเก็บนะฮะหลายๆคนอาจจะ สงสัยว่าผมอะไรกับชิ้นยางนักหนาว่าคือเนี้ยนะฮะเป็นงานงานหลักหลายตังค์อะนะครับหลายเกือบหมื่นมั้งนะฮะถ้าถ้าเกิดจำไม่ผิดนะเป็นงาน ที ศูนย์ นะครับ DLX จะเห็นว่ามือเนี่ยนะครับสีมัน สีมันมันซีดนะเห็นไหม นะครับอันนี้เป็นชิ้นยางนะฮะต้นเหตุของสีซีดเนี่ยอันนี้คือผมถามจากผู้รู้จริงๆมาเลยนะครับคือถามจากคนขายสีมาเลยแต่ว่าผมไม่ไม่ขอเอ่ยชื่อเขาแล้วกันเอาเป็นว่าเป็นเป็นเจ้าที่ขายสีและบริการดีมากนะครับคือถามสีอะไรถามสาเหตุถามปัญหาอะไรเนี่ยจะโทรกลับมาเลยถ้าเกิดผมพูดแค่นี้คนที่ใช้สียี่ห้อนี้น่าจะรู้ <laughs> นะครับแต่ผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกันนะครับผมถามว่าสาเหตุของการที่ชิ้นยางเนี่ยนะฮะมันซีดแบบนี้มันเกิดจากอะไรเขาบอกว่ามันเกิดจากตัววัสดุยางเนี่ยนะครับมันเสื่อมนะครับมันเจอความร้อนแล้วมันก็คายน้ำมันออกมานะครับทำให้สีที่เป็นส่วนใหญ่จะเกิดอาการแบบนี้กับสีที่เป็นสี clear แดงเอ้ยไม่ใช่สี clear แดงสี clear นะครับทำให้สีมันซีดไม่ว่าจะเป็น clear แดง clear น้ำเงิน clear อะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะออกอาการซีดนะครับถ้าข้อมูลผิดถูกยังไงผมรับผิดชอบไว้เองนะครับไม่ไม่ได้แบบไม่ไปพาดพิงทางเจ้าของสีเขานะฮะเพราะว่าผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าของผมเนี่ยหลายตัวที่เป็นงานของ ที ศูนย์ มีอาการแบบนี้เหมือนกันคือสีซีดนะครับอันนี้มือเปลี่ยนของเขาเนี่ยคือซีดซีดหมดเลยนะครับเป็นชิ้นยางการเก็บของเขาเนี่ยนะฮะเขาเก็บไว้ในกล่องนะครับแล้วก็ยิ่งในส่วนของอากาศเนี่ยอากาศร้อนนะครับมันมีโอกาสที่จะเป็นอาการแบบนี้แทบจะทุกตัวนะครับใครที่เก็บงาน งานแบบนี้ที่เป็นมือชิ้นยางเป็นชิ้นยางและใช้สีประเภทนี้ลองไปเช็คดูนะครับว่ามีอาการสีลอกไหมนะฮะอันนี้ผมพ่นลองพ่น test ไปก่อนนะครับว่ามันสามารถแก้ในส่วนของเหนียวคือมันนอกจากลอกแล้วมันเหนียวด้วยนะครับมันจับแล้วมันจะหนึบๆหน่อยนะครับถ้าเกิดวิธีแก้เบื้องต้นคือใช้น้ำยาล้างจานล้างนะครับแต่ว่าพอล้างทิ้งไว้สักประมาณ สามสี่ วันก็จะกลับมาเหนียวอีกนะครับก็เลยต้องใช้วิธีการพ่นนะฮะอันนี้ของคนรู้จักผมผมก็รับทำให้เขาแต่ว่าไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าต้องลองเช็คก่อนว่าผิวมันจะมีอาการเหนียวออกมาอีกหรือเปล่านี่คือพ่นแก้ไปแล้วนะครับอันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่ผมซีเรียสกับการที่ว่าทำไมไม่ชอบหุ่นที่ใช้ชิ้นยางมาทำนะครับคือเหนียวละหนึ่งแต่ว่าเรื่องสีลอกสีซีดเนี่ยนะครับในส่วนของตัว Optimus ตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ามันจะเป็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาเข้าเรื่องสีที่หัวกันต่อนะฮะก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยมีสีแดงเหลือนะครับ ก็เลยเอามาพ่นนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ทำสีมานานมากแล้วน่าจะหกเดือนแล้วมั้งนะครับอันนี้คือหกเดือนเต็มๆแล้วก็เพิ่งมาทำสีตัวนี้นะครับการทำสีตัวนี้ผมพ่น พ่นสีเงินทับนะครับมันจะมีเป็น detail สีสีน้ำเงินอยู่นะครับเนี่ยตรงฝั่งเนี้ยผมพ่นสีเงินทับเข้าไปนะครับแล้วสีมันจะโดดกันมากนะสีสองฝั่งสีนี้กับสีฝั่งเนี้ยนะครับคือตอนพ่นมาตอนแรกเนี่ยจะเป็นสีแดงฉ่ำๆเลยนะครับสีเงินฉ่ำๆสีแดงฉ่ำๆเลยเราก็มาใช้การปรับผิวสีเอานะครับใช้การลงสีเป็น layer นะครับลง panel line นะครับพ่นเป็นสี ที่มันเป็นสีโทนที่มันแบบพอจะทำเป็น detail ได้นะครับพ่นแบบพ่นลมน้อยๆนะครับพ่นไล่ไปนะครับมันก็จะออกมาเป็นแนวๆนี้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่เสร็จยังเหลือ detail ของการทำสีเพิ่มเข้าไปอีกสัก สอง layer นะครับน่าจะดูลงตัวขึ้นนะครับแต่ว่าพอจบงาน วันนี้นะครับที่ผมทำเนี่ยนะครับที่ผมโพสต์ไปในในเพจเนี่ยก็ดูโอเคนะดูรูปดูอะไรแล้วก็ดูดีนะครับสามารถเอาไปตั้งโชว์ได้นะครับอันนี้คือผมจะทำแค่ด้านหน้านะถ้าด้านหลังเนี่ยดูข้างหลังนี่ยังไม่ได้ทำสีอะไรเพิ่มเลยนะครับคือเป็นหุ่นใหม่ๆเหมือนเหมือนแบบออกจากโรงงานเลยแต่ว่าทำด้านหน้าไปก่อนผมจะเป็นประมาณนี้ส่วนใหญ่ทำสีทำด้านหน้าอย่างเดียวด้านหลังปล่อยโล่งนะครับก็เอามาดูเอาเอามาทำให้เป็นแนวกันนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับจะทำสีตัวนี้นะครับจริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะทำให้มันเป็นเนเมซิสหรอกแต่พอดีสีมันเหลือพ่นแล้วมันเหลือเพราะว่ามันใช้สีนิดเดียวเองนะครับก็เลยบังพ่นไปนะฮะเพราะว่าผมสั่งเป็นตัวเนเมซิสของ DLX ไว้แล้วนะครับมันก็จะซ้ำกันแต่ว่าไหนๆลองแล้วก็ลองพ่นดูนะครับมันก็ออกมาดูดีนะนะครับตัวนี้จริงๆเป็นหุ่นที่ detail ดีทุกอย่างดีหมดเลยนะครับจะมีปัญหาในส่วนติดนิดนึงคือเป็นชิ้นยางที่ช่วงลำตัวท่อนบนนะครับแค่นั้นเองนอกนั้นเป็นหุ่นที่ดีนะครับก็ถ้าเกิดมองข้ามได้ก็จะได้หุ่นที่ดีมาครอบครองนะครับกับราคาที่มันค่อนข้างจะถูกนะครับก็เอามาแนะนำกันประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดทำสีอะไรเพิ่มเดี๋ยวผมจะแนะนำต่อไปในคลิปหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ